ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป
เรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ที่บินไปอย่างเงียบๆและมองไม่เห็นนั้นเปรียบเสมือนฝุ่นที่มองไม่เห็นในจักรวาล วันต่อมาเราก็มาถึงใกล้รูหนอน หลังจากการลาดตระเวนอย่างง่ายๆพวกเขาก็พบว่าไม่มีร่องรอยของศัตรูอยู่รอบๆรูหนอน เตรียมตัวเข้าสู่รูหนอนหลานซวนอยู่พูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม เข็มขัดนิรภัยหลุดออกจากที่นั่งของทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัยและเข้าไปในรูหนอน ทันใดนั้นบริเวณโดยรอบเริ่มแสดงฉากที่แปลกประหลาดมีแสงและเงาจำนวนนับไม่ถ้วนผ่านไป แม้ว่าพวกเขาจะผ่านรูหนอนมาหลายครั้งแต่พวกเขายังคงรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของความลึกลับของอวกาศในระหว่างกระบวนการทะยานในอวกาศ พลังจิตของหลานซวนอยู่ได้เข้าสู่อาณาจักรแกร่งจิตวิญญาณอย่างเป็นทางการแล้วและการรับรู้ของเขาก็เฉียบคมกว่าเดิมมากเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าภายในรูหนอนนั้นจริงๆแล้วมีชั้นของพื้นที่ถูกบีบอัดเข้าด้วยกันไปยังอีกแห่งหนึ่งในจักรวาลวิเศษมาก ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพมีความสามารถเดินทางในอวกาศได้ระดับหนึ่งยิ่งการฝึกฝนของเขาแข็งแกร่งขึ้นเท่าใดพื้นที่ทับซ้อนและมีความกดดันมากยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นและทำให้เขาสามารถเดินทางได้ไกลยิ่งขึ้น แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญระดับเทพก็ไม่สามารถเข้าถึงระดับการเดินทางผ่านรูหนอนได้ที่มีความลึกลับไม่รู้จบในจักรวาลได้และเราจำเป็นต้องสำรวจต่อไปเพื่อที่จะได้รับรู้มากขึ้น เปิดก่อการป้องกันให้สุดคนบ้าหลิวเฟิงชาร์จปืนหลักเตรียมพร้อมต่อสู้ ซิวซิวเตรียมขีปนาวุธต่อต้านสสารให้พร้อมที่จะยิงหลานซวนอยู่ออกคำสั่งหลายชุด ทุกคนอดไม่ได้ที่จะมองเขาด้วยความประหลาดใจพวกเขายังคงเดินทางผ่านรูหนอนทำไมพวกเขาถึงจะต้องเตรียมที่จะต่อสู้ แต่พวกเขาก็มองดูและปฏิบัติตามคำสั่งของหลานซวนอยู่ทันทีนี่คือความไว้วางใจและยังเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งที่พวกเขาเรียนรู้หลังจากเข้ากองทัพด้วย โล่ป้องกันสีขาวจางๆเปิดออกและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและการกระแทกที่เกิดจากการข้ามรูหนอนก็เบาลงเช่นกันอาวุธและอุปกรณ์ทั้งหมดพร้อม จากนั้นหลานซวนหยูสวมหมวกควบคุมหลักและพลังจิตของเขาถูกรวมเข้ากับเรือรบอย่างสมบูรณ์ด้วยมือของเขาบนลูกบอลควบคุมความคิดของเขาก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกับเรือรบ ทำไมต้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้การล่องหนของเรือรบจะหายไปในระหว่างรูหนอน ดังนั้นเมื่อพวกผ่านรูหนอนสำเร็จพวกเขาก็จะเปิดเผยตัวออกมา ความสามารถของสหพันธ์โต้หลัวในการรับข้อมูลเกี่ยวกับรูหนอนนั้นหมายความว่ากาแล็กซี่หลงมาอาจจะรู้ด้วยว่าสหพันธ์โต้หลัวได้รับรู้ถึงตำแหน่งรูหนอนแห่งใดในระหว่างกระบวนการอพยพมีแนวโน้มมากที่เรือรบบางลำจะได้รับมอบหมายให้เฝ้าทางออกรูหนอน แน่นอนอาจจะไม่แต่หลานซวนอยู่ต้องเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้เผื่อไว้ ทันใดนั้นทิวทัศน์โดยรอบก็ชัดเจนและทุกอย่างก็ช้าลงในขณะนี้ลำแสงก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์โดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า พวกเขาไม่สามารถหลบซ่อนเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์อีกต่อไปแต่หลานซวนอยู่ได้เตรียมพร้อมแล้วความเร็วและปฏิกิริยาของเขาเร็วมาก ภายใต้การควบคุมของเขาเรือรบหมุนไปทางซ้ายเก้าสิบองศาทันทีและเรือรบทั้งหมดลอยขึ้นในแนวนอนแรงขับด้านข้างเปิดเต็มที่เมื่อถึงเวลาในพื้นที่คับแคบรังสีส่วนใหญ่ที่ยิงออกมาจะถูกหลีกเลี่ยงได้ สัญญาณเตือนเกราะป้องกันดังขึ้นและผลกระทบอันทรงพลังทำให้เรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์บินออกไปทางด้านข้าง ในเวลานี้เรดาร์แสดงให้เห็นว่าเรือรบสี่ลำกำลังยิงใส่พวกเขาเนื่องจากการปรากฏตัวของพวกเขากระทันหันมากเรือประจันบานทั้งสี่ลำที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจึงระดมยิงพวกเขาด้วยปืนรอง เรือรบสี่ลำนี้มีขนาดเล็กสามลำและลำใหญ่หนึ่งลำลำที่ใหญ่กว่านั้นมีขนาดเพียงครึ่งหนึ่งของเรือรบชั้นสูงและลำที่เล็กกว่านั้นมีขนาดประมาณเท่ากับเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ โดยไม่ได้สนใจที่จะดูรูปร่างหน้าตาของเรือรบศัตรูเหล่านี้ปืนหลักของเรือรบทั้งสี่ลำของฝ่ายตรงข้ามก็พุ่งเข้าโจมตีแล้ว ใบหน้าของหลานซวนอยู่เย็นชาลงแต่ความเร็วในการควบคุมของเขาเร็วมากพลังจิตที่แข็งแกร่งของเขาทำให้เขาสามารถควบคุมเรือรบได้ทันที มีแสงและเงาปรากฏขึ้นและทันใดนั้นในสายตาของศัตรูเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ก็ถูกแยกออกเป็นสองส่วนและลำที่เหมือนกันก็ปรากฏขึ้น เรือรบทั้งสี่ลำที่อยู่ฝั่งตรงข้ามข้ามหลังกัมยูละลักคายูล่ามชาร์จปืนหลักของพวกเขาอย่างตกตะลึงนี่มันเทคโนโลยีแบบไหนกันสิ่งสำคัญคืออันไหนควรเป็นเป้าหมายทั้งสองลำเป็นของจริงหรืออันหนึ่งปลอมที่ปรากฏขึ้นมาในภายหลัง การโจมตีทะลุผ่านไปตามธรรมชาติซึ่งมันเป็นภาพลวงตาแต่ด้วยเวลาที่พอตั้งลำได้ดังกล่าวเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์จึงทรงตัวได้ภายใต้การควบคุมของหลานซวนอยู่เรือรบสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีได้อย่างยืดหยุ่นและหลบหนีไปในระยะไกลทันที โคลนนิ่งเรือรบไม่ใช่ความสามารถของเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์แต่มาจากสัตว์ร้ายล่าสมบัติความสามารถที่ทรงพลังที่สุดของมันคือการสร้างภาพลวงตาครั้งแรกที่เขาเห็นมันเฉียนเลยก็ถูกหลอกมาแล้ว ต่อมามันยังคงเติมเต็มตัวเองอย่างต่อเนื่องผ่านทางหลานซวนอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังของจิตวิญญาณเทพเจ้าที่ได้รับจากแท่นบูชาวิญญาณระดับสูง ซึ่งฟื้นคืนความแข็งแกร่งบางส่วนให้สัตว์ร้ายล่าสมบัติตอนนี้สามารถสร้างภาพลวงตาขนาดใหญ่ได้แล้วแม้ว่าภาพลวงตาขนาดใหญ่จะยังไม่มีความสามารถที่แท้จริงแต่ภาพลวงตาก็ยังคงมีผลดีมากไม่มีปัญหาในการล่อศัตรู ภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดยสัตว์ร้ายล่าสมบัตินั้นมีออร่าเหมือนกับของจริงและไม่สามารถแยกแยะได้ด้วยการตรวจสอบง่ายๆใบหน้าของหลานซวนอยู่สงบนิ่งแม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับเรือศัตรูสี่ลำแต่เขาก็ไม่ตื่นตระหนกเลยพวกเขาพบกับสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้เมื่อขับเรือรบในห้องจำลองการเอาชีวิตรอดในดาวโกลาหลทำให้พวกเขาคุ้นเคยกับการเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังมานานแล้ว เรือรบทั้งสี่ลำที่อยู่ด้านหลังไล่ตามพวกเขาโดยไม่ลังเลแต่ในสายตาของพวกเขาเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ก็หายไปในทันทีถูกต้องมันหายไปในอากาศบางๆตอนที่เก้าร้อยเก้าสิบสามการล่องหนและเอาชนะศัตรู ในสายตาของพวกเขาเรือรบที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาหายไป นี่ไม่ใช่ความสามารถล่องหนที่มีอยู่ในเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ไม่มีเรือรบลำใดที่หายไปอย่างกระทันหันขนาดนี้ได้แต่ยังคงเป็นความสามารถของเสี่ยวเป่า ที่สามารถสร้างภาพเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์เพิ่มขึ้นอีกลำได้และยังสามารถสร้างความมืดด้านหลังเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ ทำให้อีกฝ่ายมองไม่เห็นเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์อย่างกระทันหัน ในความเป็นจริงในเรดาร์ของศัตรูเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ยังคงมีอยู่แต่การสูญเสียการมองเห็นจะทำให้พวกเขาตื่นตระหนกและสับสนอย่างมาก หลานซวนหยูไม่ได้ใช้ความสามารถของเสี่ยวเป่าในระหว่างการสอบเพื่อจบการศึกษานี่คือความสามารถของเขาในการเอาชนะการสู้รบในสงครามอวกาศมีเพียงไม่กี่คนในทีมเท่านั้นที่รู้ หมุนตัวและเร่งความเร็วให้มากที่สุด เรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์กลับมาแล้วภายใต้ความมืดมิดที่ปกคลุมมันเหมือนกับผีที่กลับมาอย่างเงียบๆความสามารถภาพลวงตาของเสี่ยวเป่าทำงานเต็มที่ทำให้คู่ต่อสู้สูญเสียการล็อกเป้าหมาย มันจำลองบรรยากาศของอวกาศได้อย่างสมบูรณ์ครอบคลุมความผันผวนทั้งหมดของเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์การดำเนินการนี้ต้องใช้เวลาและเวลาที่อีกฝ่ายต้องตะลึงในตอนนี้ก็เพียงพอแล้ว เหตุใดหลานซวนหยูจึงกล้าที่จะเข้าไปลึกหลังแนวศัตรูเพียงลำพังนี่คือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาไม่ว่าศัตรูจะมีมากมายเพียงใดพวกเขาก็ไม่สามารถหาเราเจอได้เลย หลังจากเสี่ยวเป่าตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับลึกของเขาเขาบอกหลานซวนอยู่ว่าหลังจากที่ดูดซาบเศษเสี้ยวของอาณาจักรเทพจากแท่นบูชาวินอย่างสมบูรณ์แล้วพลังวิญญาณระดับเทพก็สามารถสร้างวงจรของมันเองได้ดังนั้นแม้ว่ามันจะไม่ได้ป้อนพลังเทพเจ้าของหลานซวนอยู่กลับคืนมาแต่สถานะของมันก็มีเสถียรภาพและไม่จำเป็นต้องดูดซาบพลังงานของหลานซวนอยู่อีกต่อไป ในเวลาเดียวกันความสามารถบางอย่างของมันก็กลับคืนมา เมื่อนั้นเท่านั้นจึงจะบรรลุผลในทันที แน่นอนว่าในสถานะที่มองไม่เห็นนี้เรือรบที่มีขนาดใหญ่และใช้พลังจำนวนมาก มันสามารถล่องหนได้เพียงไม่กี่นาทีและจำเป็นต้องพักและฟื้นฟูมิฉะนั้นมันจะส่งผลกระทบต่อต้นกำเนิดพลังงานและกลับสู่สถานะก่อนหน้า สามารถทำได้หลายอย่างภายในไม่กี่นาทีระหว่างการต่อสู้ เรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์บนเรดาร์หายไปอย่างไร้ร่องรอยทันใดนั้นเรือรบทั้งสี่ลำในกาแล็กซี่หลงหมาก็ตื่นตระหนกปืนรองยิงเข้าไปในน่านฟ้าข้างหน้าอย่างดุเดือดแต่พวกเขายังไม่กล้ายิงปืนหลักเพราะยังไม่มีเป้าหมาย ในเวลานี้หลานซวนอยู่และคนอื่นๆสามารถมองเห็นเรือรบศัตรูได้อย่างชัดเจน เรือประจันบานกาแล็กซี่หลงหมาทั้งสี่ลำนี้เป็นเรือประจันบานที่มีรูปทรงคล้ายกระสวยอวกาศซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับเรือรบของมนุษย์มากกว่า อย่างไรก็ตามเกราะที่หุ้มอยู่บนพื้นผิวนั้นไม่ได้มีลักษณะเป็นชั้นๆเป็นโลหะทั้งหมดแต่ดูเหมือนว่าจะมีอีกชั้นหนึ่งซึ่งมีเนื้อเจลที่แปลกประหลาดและมีรัศมีจางๆหลานซวนอยู่และคนอื่นๆไม่รู้จักเรือรบในกาแล็กซี่หลงหมาจริงๆมีปืนใหญ่จำนวนมากบนเรือประจันบานทั้งสี่ลำลำที่ใหญ่ที่สุดมีปืนใหญ่รองสามสิบหกกระบอกเป็นเพราะการระดมยิงที่หนักหน่วงเช่นนี้ทำให้หลานซวนอยู่และคนอื่นๆไม่สามารถหลบเลี่ยงพวกมันได้ก่อนหน้านี้ ปืนรองของเรือประจันบานทั้งสี่เริ่มยิงไปทุกทิศทางพยายามค้นหาเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์จากความว่างเปล่าแต่สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร หลานซวนอยู่ควบคุมเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์และค่อยๆตัดเข้ามาจากมุมที่มองไม่เห็นเขาไม่ได้สั่งให้ยิงปืนหลักซึ่งจะเผยให้เห็นร่องรอยของพวกมัน แม้ว่าปืนหลักของสามสิบสามปีกสวรรค์จะค่อนข้างทรงพลังแต่อย่างมากที่สุดก็สามารถทำลายเรือรบลำเล็กของคู่ต่อสู้ได้เท่านั้นหากถูกคู่ต่อสู้ล็อกในระยะใกล้มันจะลำบากมากในการหลบหนีนี่คือพื้นที่เปิดโล่งที่ไม่มีสิ่งกีดขวางอีกด้านมีเรือรบขนาดใหญ่อีกลำหนึ่ง ขีปนาวุธสองลูกพร้อมแล้วเป้าหมายถูกล็อกเล็งที่ท้องส่วนล่างของเรือรบขนาดใหญ่หลานซวนอยู่ออกคำสั่งและเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ก็พุ่งเข้าหาศูนย์กลางของเรือรบศัตรูทั้งสี่ลำจากด้านล่างจนเกือบจะเป็นเส้นตรง ระยะห่างเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆหลานซวนอยู่พูดด้วยเสียงทุ้มเปิดตัว ด้วยเสียงหวดสองเสียงขีปนาวุธต่อต้านสสารสองลูกก็ระเบิดออกมาจากอากาศราวกับว่าพวกมันปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆบินไปทางเรือรบขนาดใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม ในระยะใกล้และในเวลาเดียวกันเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์ก็สะบัดหางอย่างสวยงามและบินไปในแนวทแยงในทันที ในระหว่างการสะบัดหลานซวนอยู่จงใจปล่อยให้ด้านหลังของเรือรบถูกโจมตีด้วยรังสีปืนรองจากฝ่ายตรงข้ามพลังงานของโล่ป้องกันลดลง แต่ด้วยความช่วยเหลือของการเสริมจากการโจมตีครั้งนี้ทำให้ความเร็วของเรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์เพิ่มขึ้นอย่างมากและมันบินไปในระยะไกลอย่างรวดเร็วท่ามกลางการสั่นสะเทือน เวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งในขณะนี้ท้องส่วนล่างของเรือรบขนาดใหญ่ของคู่ต่อสู้ก็รีลงและแสงทั้งหมดก็ดูเหมือนจะถูกดูดซับไว้ในขณะนั้นขีปนาวุธต่อต้านสสารสองลูกก็ระเบิด การระเบิดทำลายล้าง เมื่อโดนขีปนาวุธต่อต้านสสารในระยะใกล้กรอบป้องกันของเรือรบชั้นสูงจะถูกฉีกออกยิ่งไปกว่านั้นยังมีช่องว่างระหว่างเรือประจันบานของกาแล็กซี่หลงหมาและเรือประจันบานมาตรฐานของสหพันธ์โต้หลัว เรือรบขนาดใหญ่ถูกทำลายลงในทันทีผ่านแนวป้องกันและการระเบิดที่รุนแรงได้ปกคลุมเรือรบทั้งสามลำที่อยู่รอบๆต้องใช้อาวุธจึงจะตระหนักถึงคุณค่าของมัน แม้ว่าขีปนาวุธต่อต้านสสารสองลูกจะมีราคาแพง แต่ก็คุ้มค่าที่จะแลกกับเรือรบทั้งสี่ลำของคู่ต่อสู้ ตอนนี้หลานซวนอยู่และคนอื่นๆกำลังบินลึกเข้าไปตามลำพังและสิ่งที่พวกเขากลัวมากที่สุดคือการถูกศัตรูสังเกตเห็น ดังนั้นหลังจากค้นพบเรือรบศัตรูสี่ลำเขาจึงตัดสินใจทำลายเรือรบศัตรูทั้งสี่ลำทันที หยูเกอจับภาพหน้าจอไว้หลานซวนอยู่พูดกับถังหยูเกอ เข้าใจแล้ว ถังหยูเกอดำเนินการทันที มีระบบบันทึกภาพบนเรือรบเพื่อบันทึกกระบวนการรบทั้งหมดนี้คือผลงานทางทหารการทำลายเรือรบศัตรูเป็นหนึ่งในความสำเร็จทางทหารที่มีค่าที่สุดในรายการความสำเร็จ แต่พวกเขาไม่สามารถเปิดเผยความสามารถของสัตว์ร้ายล่าสมบัติได้ ดังนั้นหน้าจอจึงต้องถูกดักไว้ในระดับหนึ่งตัวอย่างเช่นร่างโคลนก่อนหน้านี้ปรากฏขึ้นบนหน้าจอและต้องถูกลบออกการล่องหนในภายหลังไม่ได้ใช้เนื่องจากในระหว่างขั้นตอนการบันทึกเรือประจันบานพวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้โดยการล่องหน การระเบิดของขีปนาวุธต่อต้านสสารทั้งสองลูกนั้นทรงพลังมากกว่าที่คิดแม้แต่การโจมตีครั้งสุดท้ายก็ได้รับการช่วยเหลือเรือรบทั้งสี่ลำในกาแล็กซี่หลงหมาก็พังทลายลงจนหมดสิ้นเรือรบทั้งสี่ลำในกาแล็กซี่หลงหมาได้กลายเป็นฝุ่นจักรวาล มันมากเฉียนเล่ยโบกมืออย่างแรง การล่องหนถูกเปิดใช้งานและสัตว์ร้ายล่าสมบัติก็กลับมาในร่างกายของหลานซวนอยู่ ไปต่อหมดล่องหนเปิดใช้งานแล้วหลานซวนอยู่ออกคำสั่งในฐานะนักเรียนสาขาการบัญชาการสงครามอวกาศที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์การทำลายเรือรบศัตรูสี่ลำที่ไม่ทรงพลังเกินไปนั้นไม่ได้อะไรเลยจริงๆฝ่ายตรงข้ามไม่มีแม้แต่การวางระเบิดเป็นการโจมตีปกติที่บริสุทธิ์ที่สุดเรือรบประเภทนี้ถูกกำจัดโดยสหพันธ์มานับพันปียกเว้นว่าความเข้มข้นของพลังงานไม่ได้อ่อนแอจริงๆที่เหลือก็ไม่สมควรได้รับการยกย่อง ได้รับชัยชนะครั้งแรก เรือรบสามสิบสามปีกสวรรค์บินด้วยความเร็วสูงสุด ภาระของหลานซวนอยู่เพิ่มขึ้นและยังมีขีปนาวุธต่อต้านสสารเหลืออีกสิบหกลูก พลังของสิ่งนี้ยอดเยี่ยมมากจริงๆแล้วจากการป้องกันของคู่ต่อสู้ในตอนนี้ เมื่อมองย้อนกลับไปก็น่าจะเพียงพอแล้วมันเพียงพอแล้วที่จะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเรือประจันบานหลักของคู่ต่อสู้และเรือประจันบานอื่นก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันตราบใดที่พวกเขาเปิดการโจมตีพวกเขายังสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ อย่างไรก็ตามขีปนาวุธต่อต้านสสารสองลูกนั้นคุ้มค่ามากกว่าและประหยัดเวลามากกว่า เมื่อเปิดแผนที่ดาวหลานซวนอยู่ก็ตรวจสอบมัน หุยหุย ส่งข้อความถึงหลงซานและบอกพวกเขาว่าเราได้เคลียร์กองกำลังศัตรูที่อยู่นอกรูหนอนนี้แล้ว ยานแม่ของกองเรือที่เจ็ดเป็นดาวเทียมที่ใหญ่ที่สุดซึ่งสามารถส่งข้อมูลได้ภายในช่วงที่กำหนดแน่นอนว่าการโอนนี้ใช้เวลาพอสมควรพวกเขาส่งมันมาที่นี่ และด้วยระยะทางปัจจุบันหลงซานสามารถรับมันได้ภายในเวลาประมาณสองชั่วโมง ยิ่งระยะทางไกลเท่าไรระยะเวลาการส่งข้อมูลก็จะนานขึ้นเท่านั้นหากเกินระยะทางที่กำหนดการส่งข้อมูลจะไม่สามารถเสร็จสิ้นได้ ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอากาศระยะการส่งข้อมูลที่ครอบคลุมในปัจจุบันจึงกว้างขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกับยานแม่มันสามารถรักษาการสื่อสารกับดาวดวงแม่ได้ทุกที่ที่กองเรือของสหพันธ์ไปถึงได้ในตอนนี้ หลานซวนหยูมองไปที่ดาวเคราะห์สีขาวเงินบนแผนที่ดวงดาวดวงตาของเขารีลงเล็กน้อยและมีประกายแวววาวในดวงตาของเขานี่คือเป้าหมายแรกของพวกเขาและอาจกล่าวได้ว่าเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาด้วยซ้ำ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า